หาวิทยาลัยและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ต้องเรียนเลยค่ะวันนี้เป็นโอกาสดีมากๆนะคะของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้มีโอกาสเข้าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ ต้องเรียนเลยค่ะเมื่อก่อนนี้นะคะคำว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะหรือเพื่อชุมชนเนี่ยค่ะจะได้ยินกันน้อยมากๆเลย แต่จริงๆตอนนี้เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดถึง นะคะและโดยตรงแล้วเนี่ยค่ะเกี่ยวข้องกับพันธกิจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่เรามุ่งมั่นที่จะทำเพื่อสังคมอยู่แล้วนะคะเรามุ่งหวังว่าจะสามารถเอางานวิจัยที่เราเคยใช้เฉพาะสำหรับการตีพิมพ์นะคะมาสร้างประโยชน์ให้กับสังคม โดยเฉพาะการนำพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหลายท่านวันนี้ค่ะคงจะเจอบุคคลสำคัญนะคะที่มีส่วนผลักดันทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอาจารย์ปุ่นเองนะคะหรือไม่ก็จะเป็นคุณอัครพลนะคะที่มีส่วนสำคัญ นอกเหนือจากนี้นะคะ คนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะกำลังหลักของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านอาจารย์แอมนะคะ อาจารย์จิตติมานะคะ อาจารย์ก็จะเป็นคนดูแลตั้งแต่ต้น แล้วอีกคนหนึ่งที่ผลักดันงานจนทำให้เกิดเป็นรูปธรรม เมื่อกี้ดิฉันก็ถามนะคะว่าหน่วยงานเพื่อสังคมเนี่ยค่ะมีมาค่อนข้างเยอะ เพื่อชุมชนมีมาค่อนข้างเยอะนะคะ หน่วยงานไหนที่ออกมาเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงนะคะ ยินดีกับคำตอบไม่รู้ว่าอวยเราหรือเปล่าเขาบอกว่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นแห่งแรกที่ทำออกมาจนเป็นรูปธรรมนะคะซึ่งกำลังหลักที่ขาดไม่ได้ก็คือท่านอาจารย์ติ๊ก นะคะที่ได้ต้องเรียนแบบนี้ค่ะว่าเรามุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเราจะเอางานวิจัยมาเชื่อมต่อจนทำให้เกิดประโยชน์กับสังคม และที่สำคัญค่ะไม่เพียงแต่เอามาพัฒนา แต่เรายังจะเป็นจุดช่วยหาทุนสนับสนุนนะคะหลายครั้งค่ะมีผลิตภัณฑ์ออกมาไม่ตอบโจทย์เพราะอะไร เพราะนักวิจัยอยากจะทำตามที่ตัวเองสนใจ แต่ไม่ใช่สิ่งที่พื้นที่หรือชุมชนสนใจ และนอกเหนือจากนั้นค่ะ พื้นที่สนใจชุมชนสนใจ แต่ตลาดไม่มี นะคะแสดงว่าไม่เคยมองหาความต้องการของผู้บริโภคเลยนะคะครั้งนี้จะเป็นการที่เราลงไปบ่มเพาะนะคะนักวิชาการไม่เพียงแต่พัฒนาสินค้า แต่ยังให้ความรู้เรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์ของสังคมนะคะเรามีการหาแหล่งเงินทุนนะคะต่อเนื่องหาจุดขายของผลิตภัณฑ์ ดิฉันเชื่อมั่นนะคะ ครั้งนี้จะเป็นจุดที่ มองมหาวิทยาลัยเปลี่ยนไป เราไม่ได้มองเพื่อทำ publication สร้างบัณฑิตเท่านั้น แต่อันนี้เรามั่นใจค่ะว่าสังคมและชุมชนทั้งหมดจะได้รับประโยชน์จากผลงานวิจัยของเราเช่นกัน